สวยสวยเห็นไหม
สวยไหมคะ โอ้โห
สวยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ผู้เล็กนี่ผู้ใหญ่ นี่ค่ะนี่ผู้ใหญ่ค่ะ สวยสม่ำเสมอเล้ยค่ะ
โอ สวยเลยค่ะ
380ลดให้เหลือ350ลดตั้ง30 บาทเนี่ย
300ถ้วนไม่ได้เหรอคะที่รัก
ไม่ได้ค่ะ <laughs> ลด30 บาทที่นี่ขายถูกค่ะ
ที่รัก 300 ถ้วนไม่ได้เหรอคะที่รัก
เขาขาย150ตรงนี้ขาย100เดียวแล้วลดให้อีกนะคะ คุณลูกค้าที่รัก
พร้อมทานเลยใช่ไหมคะ
พร้อมทานแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคนเนาะค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทั้งเมืองไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องกินข้าวกับยายทิพย์พี่น้อง พี่น้องยายทิพย์สิพากินหยังมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินทุเรียนพี่น้อง ทุเรียน อัน ยายก็ซื้อมาจาก เขาขายอยู่ข้างทางแม่พี่น้อง ขายข้างทางหน้าร้านยายนั่นล่ะตั้งหลายเจ้าพี่น้อง โลละ100พี่น้องจ๋า ทุกเทื่อมัน180ทุกมื้อน่ะมื้อนี้ยายไปถามเมืองว่า100ยายก็เลย จัดเลยพี่น้องมาเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าแล้วยายสิแกะได้บ่ มาพี่น้องมา แต่ยายก็ให้เขาแงะให้แล้วล่ะ ยายบ่เคยแกะจักเทื่อ เฮ็ดจังได๋สิเฮ็ดเป็นพี่น้อง ปาดมางามนะคะนี่พี่น้องบ่แม่นมืออาชีพบ่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย ขนาดเขาแงะให้แล้วยัง พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย งามให้งามขาดพี่น้องทุเรียนปีนี้ก็แพงเลยที่แรกอะแพงพี่น้องออกมาใหม่ๆแพงยายก็บ่กล้ากินวันนี้ก็ได้ว่า ลองไปถามเขาเบิ่งว่าหนูกิโลเท่าไหร่มื้อนี้วะ100เดียวแม่มาเอาแม่ว่าซั่นยายก็เลยจัดเลยพี่น้อง3 โลกว่าพี่น้องหน่วยนี่ว้าวพี่น้องจ้า งามหลายพี่น้องงาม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  ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งๆให้ยายทิพย์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้กันเนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ